ที่ก่อนไปเนี่ยกูก็ได้ไปดูคนที่ไปแล้วแบบไปอยู่กับรูมเมทที่เป็น ชาวต่างชาติอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่แล้วก็สามารถที่จะคุยกับเขาฝึกภาษาอังกฤษใช่ไหม
Nope.
ด้วยความที่ไปกูไม่รู้ภาษาไงกูก็อยากไปฝึกภาษา เพราะจีนต้องไปเรียนใช่ไหมอังกฤษก็เนียนๆแม่งเลย มีเพื่อนก็ฝึกกับแม่งในความคิดนะกูจะฝึกกับมึงเนี่ยแหละ กูให้มึงเป็นครูกูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่ารูมเมทผมแม่งเป็นใคร พอไปถึงเนี่ย เขาก็ไปส่งผมขึ้นห้อง พอผมเปิดมาเนี่ยมันก็มีสี่เตียงในห้องนั้นมันก็จะมีแค่เตียงเดียวไว้ที่มีที่นอนตอนนี้มีมันคนเดียวก็คือไอเมทผมเนี่ยกับผมสองคนที่เพิ่งเข้าไปใหม่พอผมไปถึงห้องเนี่ย ผมก็เก็บของเว้ยเก็บของใส่ตู้ซึ่งผมนึกในหัวละ ถ้ารูมเมทมาเนี่ยกูต้องทักทายมันก่อน กูไม่รู้ไงว่ามันจะทักกูมาเป็นประโยคไหนอะ กูเลยต้องทักมันก่อนทักมันไปเงี้ยอย่างน้อยมันมันมันก็ต้องเข้าใจที่กูทักแล้ววะ แต่พอมันสวนมาก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมก็เก็บของไปใช่ไหมเก็บของใส่ตู้เอาเสื้อแขวนเอามันจะปิดตู้รูมเมทแม่งเดินเข้ามาเว้ยตามแผนเลย มึงเดินเข้ามาเสร็จกูก็ดึ๊บปุ๊บจับมือแม่งเลย
Nope.
มันก็งงๆอ่ะมันก็แบบ มึงเป็นใครอะไรเงี้ยไม่มีใครบอกกูว่ามึงจะมาเงี้ยมันก็บอก hello what's your name แต่มันเข้าใจมันก็ hello I'm Mario เอ้ยมันชื่อ Mario คือผมคิดไว้ก่อนที่มันขึ้นมานะ จะถามมึงว่า มึงเนี่ย ชื่ออะไร มาจากไหน ตามแพลตฟอร์มที่เคยเรียนมาชื่ออะไรมาจากไหน อยู่ที่นี่นานหรือยัง และชอบที่นี่ไหมอะไรประมาณเนี้ยผมก็ถามต่อไป where you come from นี่มันก็ตอบผมใช่ไหมว่าว่ามันมันมาจาก เยอรมันมันเป็นคนเยอรมันชื่อมาริโออ่าจำได้ละ พอผม ถามชื่ออะไรมาเสร็จใช่ไหม ถามประเทศมาเสร็จ มันก็ถามผมกลับเว้ย ผมคิดว่ามันจะถามตามแพลตฟอร์มที่กูเรียนมาไงสรุปไม่ใช่เว้ยเหี้ยแม่ง แม่งใส่ผมมาชุดหนึ่งอะไอประโยคนั้นนะผมผมแบบโหวิ่ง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 มึงพูดเหี้ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องเลยมึงก็ถามมาว่ากูมาจากประเทศไหนกูจะได้ตอบตามที่ตำราที่กูเรียนมาหลังจากนั้นเว้ยพอผมตอบมันไม่ได้เว้ย มันก็ทำหน้างงๆใช่ไหม โอเคโอเคผมก็ใส่โอเคแม่งก่อนเลยโอเคแล้วจบประโยคเว้ยจบประโยคเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปมันก็ไปอาบน้ำ ไปเข้าสังคมกับเพื่อนมันส่วนผมเนี่ยก็มานั่งใต้เตียงเว้ยเตียงมันก็จะเป็นเตียง สองชั้นชั้นล่างอ่ะจะเป็น เป็นโต๊ะหนังสือข้างบนเป็นที่นอน มันก็นั่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็นั่งคิดไว้ว่ามันถามอะไรกูวะ ทำไมมันไม่เหมือนกับที่กูเรียนมาวะ ผมก็นั่งคิดอย่างนี้พักด้วย จนสุดท้ายผมก็ ไม่ใช่แล้ววะ กูว่ากูตายแน่เลยกูต้องไม่ได้คุยกับมันแน่เลย จนวันหนึ่งเว้ย ผมก็ไปซักผ้าใช่ไหมด้วยความที่ไอ้ตึกที่อยู่อ่ะมันก็จะมีเครื่องซักผ้าบริการให้ อยู่ในห้องน้ำ ผมก็ตั้งใจไปซักผ้านั่นแหละมันนะก็ซักก่อนผม มันซักเสร็จใช่ไหมมันก็ยกผ้ามาแล้วก็เดินสวนกับผมที่มันออกนอกห้องไป ผมก็พยายามหลบหน้ามันไม่อยากคุยกับมัน มันก็พยายามมันก็พูดกับผมอยู่ดีมันก็พูดกับผมมาเลยเว้ยหลังจากไม่ได้คุยกันมาประมาณเกือบสองอาทิตย์อ่ะมันก็พูดกับผมมาสองสามประโยคอ่ะ ซึ่งผมอ่ะไม่ใช่กูกลัวเว้ยแต่ ผมเป็นคนที่ถ้ากลัวเมื่อไหร่หูกูจะดับคล้ายๆโรคกินหมูแล้วหูดับอะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็อ๋อนะผมก็อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค thank you อะไรอย่างงี้นะ ผมก็เนียนตามน้ำกับมันอ่ะมันมันก็เหมือนจะ เออเหมือนประโยคมันจะตรงกันกับที่มันถามพอดีอ่ะมันเลยไม่อะไรเว้ยมันก็เดินเข้าห้องไปผมก็เดินหอบตะกร้าไปซักผ้าใช่ไหม ก็คิดนะว่ามันถามอะไรผม มันก็คงจะถามสารทุกข์สุขดิบผมอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยมั้งที่ผมคิดนะตอนนั้นผมก็ซักผ้าไปเว้ย สักพักกูซักซักเสร็จใช่ไหมมันก็มีมีเครื่องอบด้วยผมอบเนี่ยมันก็เดินเข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็เจอกันพอดีว่าผมรอผ้าอบอยู่ มันก็มาคุยกับผมอีกก็ชี้ไปทางเครื่องซักผ้าแล้วมันก็พูด อะซูมันซ้ำซ้ำซ้ำไอ้เหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ผมคิดว่ามันเป็นห่วงกลัว เราจะไม่รู้วิธีการซักอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่านคุณก็มีประเทศไทยอ่ะมี ผมก็เออขอบคุณนะ thank you thank you อะไรมันมันก็ไป ยี่สิบนาที ปี๊ด ผ้าแห้ง กูก็เปิดมาเอาผ้าใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจับอะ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 เริ่มไม่ใช่ไอ้เหี้ยผ้าแม่งเริ่มมีน้ำเฮ้ยหรือว่าเครื่องมันไม่ดีวะ ถ้าเครื่องมันไม่ดีแล้วทำไมมันไม่บอกวะเอ้ยผมก็อ๋อที่แม่งชี้เครื่องคือเครื่องพัง มึงอย่าไปหยอดใช้อ่ะชิบหายแล้วแล้วกูเสียตังค์ฟรีไปยี่สิบบาท หลังจากนั้นมันก็ยกผ้าไว้เพื่อต้องเอาขึ้นไปตาก แล้วนี้มันก็เดินสวนกันมาอีกทีนึงเพราะมันออกมาเยี่ยว สวนมาครั้งนี้มันมันก็เห็นกูแล้วไงเห็นกูละมันคงคิดในใจแบบ กูเตือนมึงแล้วนะ ว่าอย่าอบกูเตือนมึงแล้วนะว่าอย่าอบมึงอบใช่ไหมกูว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูขอโทษกูผิดไปแล้วกูไม่รู้กูเห็นมึงชี้คิดว่ามึงจะสอนที่ไหนได้มันเตือนว่าพระเครื่องอบแม่งพังวันนั้นกูก็ต้องยกผ้าขึ้นไปตากดาดฟ้าข้างบน ไม่แห้งด้วยฝนตก สรุปผ้าไม่แห้งสามวันเนี่ย ตากผ้าสามวันผ้าไม่แห้ง เดี๋ยวตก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 อย่างนั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องรูมเมท จริงๆเนี่ยผมมีรูมเมทที่เป็นต่างชาติเนี่ยทั้งหมดสี่คนก็คือคนแรกก็จะเป็นมาริโอเลย คนที่สองนะก็จะเป็นฝรั่งเศสก็พอไอ้ มาริโอกลับไปใช่ไหมก็มีคนใหม่เข้ามา แต่คนที่สองเนี่ย มันเป็นคนจุดประกายความคิดทำให้ผมเนี่ยอยากเรียนภาษาจีนต่อเลย เรื่องของมันเนี่ยผมจะมาเล่าต่อใน อี พี ต่อไปนะส่วน อี พี เนี่ยผมขอจบไปแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก่อนจากกันขอให้ทุกคนเนี่ย พยายาม ในการเรียนภาษาจีน สู้กับมันดังสุภาษิตที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนสวนละไมอยู่ระยองขอบคุณมากครับ